ทุกคนเชื่อไหมครับว่ามนุษย์เราเนี่ยจริงๆเนี่ยอาจจะมีอายุขัยถึง 500 ถึง 900 ปีเลยทีเดียว แล้วทำไมเดี๋ยวนี้ DNA ของเรามันทำให้เราแบบอายุสั้นลงล่ะ มันมีที่มา วันนี้ Morning Talk คุยกับหนุ่มมันน้ำเมา TheOhm นะครับ เรื่องราวดีๆแบบนี้อยากแบ่งปันให้กับเพื่อนกดหัวใจกดแชร์ครับ เพราะการแชร์ของคุณเนี่ยมันอาจจะมีคนไปกระตุ้นการตื่นรู้ของคนใดคนหนึ่งนะครับเพื่อที่จะสนใจในเรื่องราวแบบนี้มากขึ้นครับบอกนะครับมนุษย์เราเนี่ยจริงๆแล้วอาจจะมีอายุขัยถึง 500ถึง900 ปี DNA ของเราเนี่ยมันสมบูรณ์ ปัจจุบัน DNA เราเนี่ยใช้อยู่ 2 เส้นนะครับแต่ DNA แท้จริงของเราเนี่ยมีถึง 12 เส้น DNA ของเราเนี่ยผมเคยเล่าให้ทุกคนฟังแล้วใช่ไหมครับมันคือตัวหน่วยความจำที่สามารถเก็บรวบรวมความจำได้ ถ้าคุณมีอายุยืนยาว 500ถึง900 ปีนะครับเวลาคุณลงไปใช้ชีวิตที่นะครับคุณสามารถที่จะรื้อฟื้นความทรงจำได้อย่างง่ายดายที่สุดเลย แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่คุณมี DNA และมีอายุขัยสั้น คุณจะไม่มีเวลาในการค้นคว้าหาตัวเองเลย 60 70 80 คุณก็ไปแล้วอะนะครับคุณไม่สามารถรำลึกได้เลยว่าเอ้ยตกลงฉันเป็นใคร ฉันมาจากไหน ดังนั้นคนที่เขาต้องการให้มนุษย์เนี่ยนะครับวนเวียนอยู่ในวัฏจักรของการเวียนว่ายนะเขาก็ต้องคิดว่าทำอย่างไรที่จะให้มนุษย์เหล่านี้นะครับ ลดความสามารถของมนุษย์ลง ถ้ามนุษย์อยู่แบบ500ถึง900 ปีเนี่ยไม่สามารถควบคุมมนุษย์แน่นอน ไม่สามารถเอามนุษย์เป็นทาสได้อย่างแน่นอนเพราะมนุษย์จะฉลาดขึ้น และสามารถที่จะกระตุ้นจิตวิญญาณของตัวเองขึ้นกลับได้หมดเลย นี่คือส่วนสำคัญนะ ดังนั้นแผนการซ่อมแซม DNA ก็เลยเกิดขึ้น เรียกว่าการเข้าโค้ด DNA ของมนุษย์ กลุ่มดาวที่เขามีความสามารถเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นไลเลียน ซีเรียน พรีเดียน และทุกคนรู้ไหมครับว่า ถ้าเรายังมี DNA ครบ 12 เส้นนะ คือเรามีแหละ แต่เราปิดบังก็ถูกเราโค้ดปิดบังเอาไว้นะครับ คุณรู้ไหมครับว่าเราเนี่ยสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ง่ายมาก คือ เราเนี่ยระบบของมันเนี่ยนะเช่น ระบบเทโลเมอร์ไมโทคอนเดรียในร่างกายของเราเนี่ยมันจะทำงานอัตโนมัติคือคุณจะไม่แก่เลย มันจะซ่อมแซมตัวเองตลอดเวลาครับ ถ้าคุณมี DNA ครบทั้ง 100%เนี่ย มันจะซ่อมแซม อุ้ยพอมีริ้วรอยแล้วเริ่มซ่อมแซม ก็กลายเป็นว่าคุณก็จะอยู่อมตะถึง 500ถึง900 ปีได้ คุณสงสัยไหมครับมนุษย์ต่างดาวบางกลุ่มบางจำพวกนี้ทำไมอยู่นานจัง อย่างอนุรักคีเนี่ยเขาอยู่กันปีกี่ปีฮะ อยู่นานมาก แถมมีเทคโนโลยีชั้นสูงคือไม่ต้องตุยอ่ะ สามารถเปลี่ยนร่างได้เลย คือไปเปลี่ยนไปอยู่อีกร่างหนึ่งได้เลย นี่คือสิ่งสำคัญนะครับ แล้ววันนี้นะครับพอมนุษย์มีความสามารถขนาดนี้เนี่ย กลุ่มคนที่เขาไม่ต้องการให้มนุษย์เป็นแบบนี้เขาก็เลยจัดการ กลุ่มคนกลุ่มนี้ให้จำชื่อดีๆนะครับ เขาเป็นกลุ่มต่างดาวที่อยู่ที่กลุ่มดาวนายพรานที่ชื่อว่าดราโคเนียนจำไม่ดีนะครับ กลุ่มนี้แหละครับ กลุ่มที่ต้องการให้มนุษย์มีอายุขัยสั้น มนุษย์ก็เลยเริ่มที่จะเป็นโรค หรือโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน พออายุขัยน้อยลง ไม่มีระบบการซ่อมแซมใดๆทั้งสิ้น และที่สำคัญคือหน่วยความจำของคุณก็เก็บได้น้อยลง และหน่วยความจำตรงนั้นคุณจำได้นิดๆหน่อยๆเท่านั้น คุณไม่สามารถเชื่อมต่อกับพลังงานชั้นสูง คุณไม่สามารถเชื่อมต่อกับพลังของตะวัน คุณไม่สามารถเชื่อมต่อพลังงานจักรวาลที่คุณสามารถเชื่อมต่อได้ การตื่นรู้ของคุณมันจะไม่เกิดเลยถามว่าเรื่องนี้มันเกิดในยุคไหนนะครับ มันจะอยู่ในยุคของแอตแลนติกตอนนั้นเขาเรียกว่าแอตแลนเตียนนะครับ แล้วยุคของเลมูเรียนนะครับ นักบวชบางคนก็ร่วมมือกันนะครับ เพื่อที่จะตัดต่อพันธุกรรมมนุษย์ในส่วนนี้ด้วยเลย พอมนุษย์เราเนี่ยมีอายุขัยสั้นลงนะครับ มนุษย์ก็จะไม่เชื่ออำนาจของตัวเองแล้ว มนุษย์ก็จะไปเชื่ออำนาจภายนอก มนุษย์ก็จะไปวิ่งศาสนาละ แต่ศาสนาที่ถูกกำหนดมานะครับ บางเรื่องก็บิดเบือนมา ทำให้เราจะต้องไปค้นคว้า ต้องไปอาศัยอำนาจภายนอก อาศัยอำนาจของความเชื่อ เราก็เลยไม่มีความเชื่อ เชื่อตัวเองว่า เฮ้ย เราก็เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล เราสามารถเชื่อมต่อจักรวาลได้นะครับ เพราะเราเป็นแบบนี้ เราก็เลยไม่มีโอกาสนะครับ ที่จะหลุดพ้นไปจากวงโคจรที่เรียกว่าวัฏจักรนะครับ เราก็เลยกลับมาเกิด พออยู่สักพัก 70 80 ไปแล้วก็กลับ เพราะหน่วยความจำไม่พอ หน่วยความจำไม่มี ไม่สามารถเข้าถึงหน่วยความจำได้ แล้วคุณถามว่าแล้วเราจะสามารถ activate ได้ไหมครับ ได้ การ activate DNA สามารถ activate ได้นะครับ แต่นั่นแหละครับ มันต้องใช้คลื่นความถี่ มันต้องใช้การสั่นสะเทือน และมันต้องใช้การตื่นรู้นะครับ และที่สำคัญนะครับทุกคน เรื่องนี้อยากจะบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่กำลังช่วยเราอยู่เนี่ยมันมีอยู่ส่วนหนึ่ง อยากให้ทุกคนรู้นะครับ มันก็คือเรื่องของ solar flare หรือพลังงานจากดวงอาทิตย์นั่นเอง พลังงานส่วนหนึ่งที่ถูกส่องไปยังบนโลกเนี่ย หลายคนบอกว่า โอ้ มันร้อนจังเลย ช่วงนี้ทำไมอากาศร้อน ร้อนไปเถอะครับ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยคือช่วงที่เขาส่งพลังส่วนหนึ่งเพื่อมา activate ตัวมนุษย์นั่นเอง แต่เรื่องที่ไปกลัวความร้อนเนี่ย solar flare บางครั้งที่มันเข้ามาเยอะๆเนี่ย เพื่อที่กระตุ้นหรืออัปเดต DNA กับเรา แล้ววันนี้เราอัปเดต DNA ได้ไหม เดี๋ยวคลิปหน้าทุกคนติดตามนะ ผมจะมีวิธีการให้คุณเนี่ยได้อัปเดต อัปเกรด DNA ของคุณ ซึ่งผมว่าคนไทยรู้น้อยมาก เป็นไงฮะ เรื่องของ DNA คุณอยากกลับมาเป็นผู้ที่มีอายุขัย 500 ถึง 900 ปีไหม อยากจะมาฟื้นฟูตัวเองไหม โอ้ อยากมีพลังนะ ตัวเบา แล้วก็สามารถเชื่อมต่อจักรวาล สามารถใช้โทรจิตได้ คุณรู้ไหมครับว่า 10 เส้นที่เหลือเนี่ยมันมีความสามารถสูงมากนะ เช่น การเชื่อมต่อพลังงาน การใช้กระแสจิตสื่อสารซึ่งกันและกัน ความจำของกาแล็กซี่ คุณจะจำได้หมดเลยเรื่องกาแล็กซี่ และที่สำคัญคือเส้นที่ 12 เรียกว่า Oversoul คุณจะติดต่อและสื่อสารกับต้นกำเนิดของคุณได้เลย ว้าวไหมฮะ เรื่องนี้น่าสนใจนะ ถ้าน่าสนใจ อย่าฟังคนเดียว ต้องแชร์คนอื่นรู้ด้วย และช่วยคอมเมนต์นะครับว่าเรื่องนี้มันดีไหม มันน่าฟังไหม หรือมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มานะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนนะฮะ อย่าลืม ผมทุกๆเช้า อย่าลืมเขียนในสมุดเล่มนี้ที่เรียกว่า Manifest 369 นะ เขียนฮะ อยากได้อะไร ปรารถนาอะไร ใช้จิตของคุณในการ manifest มานะ เล่มนี้อยู่ที่วิดีโอที่ปักหมุดอยู่หน้าช่อง หรือใครไม่เห็นอย่างไรก็ทักทายกันเข้ามา และเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา Morning Talk กันใหม่ครับ